สวัสดีค่ะ มาพบกับน้อง ณ พาเพลินกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้อง ณ พาเพลินจะพาทุกคนไปเที่ยวที่อินทนิลคลองสี่คาเฟ่ค่ะ ถ้าใครพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเที่ยวกับอินทนิลคลองสี่นะคะ นี่ก็มีเจ้าตัวเล็กมาด้วยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะมามาเที่ยวอย่างแรกเลยคือมีทรายกับมีของเล่นให้เล่นนะคะ เราจะไปกันเลยมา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 เลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกัน นี่นะคะก็ถึงแล้วนะคะ นี่ก็คือสนามเด็กเล่นก็จะมีที่ปีนตรงนี้ มีที่โหนนะคะ เหมือนมันจะหลุดมาแล้วนะคะ นี่ก็จะมีให้ขึ้นแบบนี้ แล้วก็มีสไลเดอร์นะคะ แล้วก็จะมีที่ปีนป่ายนะคะ นี่ นี่นะคะคือเจ้าตัวเล็กก็อยากขึ้นนะคะ นี่ก็จะมีสไลเดอร์อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะมีสไลเดอร์และอันนี้ก็จะที่ขึ้นนะคะ นี่ อันนี้นี่นะคะ ที่ปีนก็สามารถปีนแบบนี้ได้นะคะ ได้นะคะ แต่รอเจ้าตัวเล็กขึ้นไปก่อน เดี๋ยวขออุ้มตัวเล็กขึ้นจากไหนกันนะคะนี่นะคะก็ได้ขึ้นมาแล้วนะคะ นี่นะคะ เหมือนเจ้าตัวเล็กก็อยากสไลเดอร์เนาะแต่เราจะจับ <laughs> ไปไหนแล้วน่ะ เจ้าตัวเล็กอยู่ไหนนี่นะคะก็จะลงไปเลย นี่ นี่นะคะ นี่นะคะ ไปเลย เฮ้ย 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 อ่ะเฮ้ยไหนไม่ไม่นี่นะคะเราก็ปีนไปจากตรงนี้แล้วนะคะ นี่ สูงไหมคะทุกคน หนูกลัว กลัวความสูง กลัวความสูง ที่ว่าไม่ ว่าไม่ กันหิงก็เอ็นดู นี่นะคะก็จะเป็นทางเข้าร้านนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีต้นไม้สองต้นล้อมอยู่ แล้วก็จะมีหินนะคะ นี่ แล้วก็เข้าไปกันเลยนะคะ นี่นะคะ อาจจะช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าหนองนะคะ แต่เห็นว่ามีของกล่องสุ่มนะคะ วะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราขอสั่งกับ เดี๋ยวเราขอสั่งน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวอีกทีตอนที่น้ำทำมาเสร็จแล้วนะคะ
บรรยากาศภายในร้านก็จะมีมุมให้นั่งหลายมุมนะคะ นอกจากนี้ก็ยังจะมีขนมขบเคี้ยวแล้วก็ของเล่นให้เด็กๆได้เลือกซื้อเลือกชมกันด้วยนะคะ
นี่นะคะก็จะเป็น เบอร์รี่สมูทตี้ปั่นนะคะ นี่ก็จะเป็นโกโก้นะคะ โกโก้เย็น หวานน้อย อันนี้สมูทตี้ปั่นนะคะ เบอร์รี่สมูทตี้ปั่นนะคะ เดี๋ยวเราจะลองชิมสมูทตี้กันก่อนนะคะ ในเนื้อของของการ ในเนื้อตรงนี้นะคะ เรามาลองชิมกัน ถือว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ นี่เด็กน้อยก็กินโกโก้ นี่นะคะ นี่เด็ก เด็กกินโกโก้ นี่เด็กน้อยกินโกโก้นะคะ ไม่ ไม่ ไม่
เด็กๆมาที่นี่ค่อนข้างชอบนะคะ เพราะนอกจากจะมีเครื่องดื่มและขนมให้เด็กๆได้กินกันแล้ว ภายนอกของคาเฟ่ยังมีสนามเด็กเล่น ให้เด็กๆได้ออกกำลังกายเล่นกันอย่างเพลิดเพลินนะคะ ถ้าหากใครผ่านมาแถวนี้ก็สามารถแวะเที่ยวแวะชิมแวะชมกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ